ถ้าลงหนูมั่ง
ได้ได้
สาม
เย้จะจะหลบไปมาจะทำมั่งว่าจะทำมั่ง
สี่
เออเดี๋ยวปลารอก่อนดิ
เอ้ยสี่แล้วจะสี่แล้วเอาไหมเอาไหมสี่เอออีกทีนึง ทีนึงอย่าวิ่งสิห้า ไม่นับไหมไม่นับไหม
ไปเลย
เดินไปดิ
เดินไปเดินไปแตะแตะเดินไปนี่
เดินไปเลย เดินไปอีก
เดินนี่ออกแรงนี่
ออกแรงอีก
เดินไป
แตะหนึ่งถอยมาเดินไป
โอ๊ยตายถูกบ้างดิ
เดินไป เดินไปดิ
สอ
สองเดี๋ยวขึ้นมาหน่อย เอาไป ไปดิ
เราใครเดินไป
เดินเร็วแตะเร็ว เดินเร็วเดิน เดินเดินแรงๆเดินแรงๆหนึ่งสอง
เดินอีก ลงมาไป
สี่ถอยมา เดินไป
ไป
เดินหนึ่งสองอึ๊บ ออกแรง
เดินไปอีกนิดนึง
อ่าโอเคตบมือครบแล้ว
ทำได้ด้วย